เล่นยาก
บ้านเกิดเมืองนอน ปึ๊บ สิบตัว
สิบเอ็ดตัว
อู้ อู้
ข้างบนเต็มเลย
อู้ไอ้นี่นั่งนิ่งเลยวะ
เขามีครับเขา
โอ้ โอ้ได้สลิง เอ้ย ระเบิดติด จี พี เอส เหลือสอง Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ clever pay game dot com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลา ใช้แค่เลข ไอ ดี ของตัวละครเท่านั้น โปรโมชั่นเพียบ และมีแพ็คต่างๆมากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติม มีบริการหลากหลายเกมเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย
เข้าเลยระเบิด ได้ยิน
กระเป๋าไม่มีเลย
เฮ้ย
<coughs> ใครยิงมินิวะ มินิ <coughs> ตึ๊ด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 
มีสอง
ไม่
สี่ห้าตัว
มีไหมมีไหม
มีสามตัว
สามตัวค้นเลยละกันว่างๆอยู่ ไม่มีอะไรทำค้นเลย
น่าอยู่ตามหลังคา
นี่ไง
ก็อยู่มุมซ้าย
เปิดจุดแล้ว อุ้ยนู่นวิ่งอยู่นู่นสุดขอบเมืองเลย
Watch out!
บ้านหลังคาส้มๆอ่ะเมื่อกี้ ไอ้ยะวิ่งไปยิงบอทได้ป่ะ เฮ้ยหลายตัว
บ้าน
ชิดข้างนอกมาโอ้ยชอบ
โอ้โห
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ว้า หมดหมด
ลากผมอย่างเดียวเลย
ให้เพื่อนเข้ามาข้างในดีกว่า
ยังดาวอยู่เลย
อ้าวเหรอไม่ใช่เมื่อกี้ตายเมื่อกี้โดน ตาย
เอาเหรอ
เออ เมื่อกี้เพื่อนยิงตัวสุดท้ายไอ้ตัว
ตัวข้างนอกวิ่งมาจากไหนไม่รู้
รอยเท้าเต็มรอยเท้าเต็ม
นี้แห้ง เลย ตึงตึงอุ้ย เอ็ม จี ยิงเลย
ข้างในมีสองตัวว่ะเพื่อนเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
สามแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ตัว เลี้ยวเลย
Watch out!
อ๋อบนหลังคาโอ้โห เกือบหลบไม่ทัน
เชี่ยเจ็บมาก
เอ้าขวาน็อกเหรอ
ใช่ใช่ขวาน้องเดือซ้าย
ซัดเลย
เออจู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกกันเนาะ
เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ย ชุบกันเสร็จแล้ว แต่ ยู เอส บอกวะ โอ้โหนี่ไงเดียว DBS บักเปรต
ดึงเพื่อนก่อน
ไม่ให้ ไม่ให้สวนเลย
ไป เป็นหนึ่งไปอีกแค่
เออ
รอก่อนนะเพื่อนดึงเพื่อนอยู่
ไม่เป็นไร เกิดได้อยู่ ไม่
Thank you.
ดีบีเอส
มันอยู่ไหนเพื่อนเมื่อกี้
อยู่หลังบ้านนั่นเลยอ่ะ ที่เราวิ่งไปตายอ่ะ DBS นะ ไม่น่าทิ้งไซก้าเลย ถ้าไซก้าน่าจะมีลุ้นอยู่
บ้านที่มีตัวเดียวกันเอง
อุ้ย เย้ย
ระวังนะ
ผมหัวผมก่อน
เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอ
มีสองตัวเลย
อยู่บ้านไหนอะเพื่อน
สามชั้นครับ
อุ้ย มันออกมายิงเหรอ ตายวะ
ช่วยผมหน่อยหน้าผมมาตัว
มาเบอร์สี่มาเบอร์สี่ มาเลย
ตอนแล้วเพื่อน
หน้าผมน็อก
กับเบอร์สี่อยู่ไหนแล้วเบอร์สี่อยู่นี่ เจ็บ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 มาก น็อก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 ขอของนะ ขอของหน่อย
ผมไม่ได้ ไอ้ตรงเบอร์สองอะ
ตรงผมหายสองไปแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยมีคนร่อนมาใหม่ น็อก
อีเหี้ยเอ้ย ตีเดิมตีเดิมเลย
อ้าวมันเกิดได้เหรอ แล้วมันก็ลงมาอีกอย่างนั้นอ่ะ
แสดงว่ามันไม่เกิดครับ
มันเกิดทันแค่คนเดียวหรือเปล่า
ไปลงเหี้ยอะไรใกล้กูเนี่ย
เกิดทันเฉยเลยวะ
แค้นกูเหรอ เฮ้ยมีอีก
ใจกล้า
เฮ้ยมีคนล้มข้างหน้าผม
มันของมันของมันไม่ค่อยมี
งูนงูน
หน้าผม
เอามันเลยของมันไม่ค่อยมี
งูนงู
ใส่เดียวเลยไป นี่ไงตัวเขียว <laughs> เฮ้ยอย่างนี้มันก็เกิดได้หมดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
น่าจะ
เจอคนละ
เฮ้ยบ้านผมเลย เออ
หมดครับหมดหมด
<laughs>
ที่มัน
จะมาเอาคืนอีกจุ๊บ
เอาสุด จะมาเอาของคืนนะเด็
บนเนินเนี่ยเนินหน้าผมเลยนะ
โอ้
เฮ้ยรถซ้ายมือผมโอ้ยไอ้เหี้ยรถชนกู
จอดเพื่อนจอด
โอ้ยโอ้ยยิงช่วยเพื่อนก่อน มันจอดปะเนี่ยใช่ไหม
อยู่ไหนอ่ะ
จอดในบ้านหรือเปล่า
อยู่กำแพงครับ
<coughs>
ทางกำแพงตัวหนึ่ง
ไม่เอาแบงสองตัว
น็อก <coughs> น็อกสอง
มันนอนทำอะไรตรงนี้วะ
<laughs>
เพื่อนผมไปด้วย
เฮ้ยใครยิงวะ
เปล่าเปลี่ยวหัวใจเลย
ชนแล้วรถผมระเบิดแล้ว
ว้าเหวเลย ขอเติมกระสุนแป๊บนึง
เอ้ยคนยิง
น่ะใครยิงวะ
อยู่นี่ตัว
ว้าเหวเลย
ด้วย
โอ้ยนี่มันแก๊งตัวเขียว เอ้าก้อนหิน
ว้าว
วิกฤตยัง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมีขวาด้วยเหรอ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ผมไม่มีตัวเดียว
มีกี่ตัว
สองตัวเพื่อนเจ็บเจ็บตัวสองตัวครับเจ็บเจ็บ
เจ็บแล้วเพื่อนอีกตัวนึงอ่ะ มีตัวเจ็บจัดเลยครับอยู่เนินหน้าเพื่อนเลย
เจ็บแล้ว
ซ้ายหน่อย สวย โอ้มันดึงติดแล้ววะ
<laughs> ไม่ติดไม่ติด
ติดตัวที่สาม
ไหนตัวที่สามอ่ะ
บ้านหน้ามีเพื่อน
<coughs> เอาใช่ อีกตัวไม่รู้นะ
เฮ้ยเฮียติดเชี่ยเลยอะ
<coughs> ชั้นสอง
อยู่ชั้นบน ไม่ชั้นบนตัวนึงไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าปีน
<coughs> ชั้นสอง อ้าวหลายตัว ขึ้นไปแล้ว เฮ้ย
น็อกหนึ่งครับน็อกหนึ่ง
ล็อกตรงไหนเนี่ย ซัดเลย
ตัวเดียวหรือเปล่า
โอ้มันเผาเพื่อนว่ะ
ผมเจอแล้วอีกตัวอีกตัวผมเจอแล้วอยู่ด่านฟ้าเลยเพื่อนอีกตัวอ่ะ
เฮ้ยชั้นบน
น่าจะตายระเบิดละ ไม่รอด แล้วตายไฟละ
ตาย
หึใช่ป่าวะ
เฮ้ยยังไม่ตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โดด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  เฮ้ยอย่าเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนตาย โอ้โห
มีเกาะหมวกให้เปลี่ยนไหมอ่ะ
Thank you.
เกาะจะบินแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เห็น airdrop มังกรอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ นี่ไง airdrop มังกร ที่พื้นเนี่ย <coughs> ศพข้างบนน่ะน่าจะเกาะหมวกใหม่เลย มันโดนระเบิดเลยนี่ไง
ใช่
ใหม่ยำ
ใช่
เก็บมาละ โอ้ยเสียงแหบ
ไม่เป็นไรครับ
เสียงแหบเสียงแห้ง บนยอดเลยบนยอดเลย
Watch out!
กี่ตัววะน่ะ โดนนั่นหนึ่งเอ้ยมีอีกมีอีกข้างๆเบอร์สองเลย ต้องขึ้นขึ้นไปช่วยเบอร์สองหน่อยเดี๋ยวล็อกให้ มันหนีมันโดดหนี โอ้โหอันนี้มันสไลด์ไปเรื่อยเลยวะ <coughs> เอาหลังเลย เฮ้ยเหลือยี่สิบวิแล้ว อุ้ยไหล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 
ทางขวามีนะเพื่อนเบอร์สามทางขวามีนะ
โอ้ย
วิ่งฉีกไปขวาตัวหนึ่ง
เฮ้ยระเบิด
ยิงอะไรของเองวะ อืม อี โอ้ยปั๊มไม่ได้นะนายต้องวิ่งเลยนะสลิงออกไปเลยปั๊มไม่ได้เนี่ยวงเนี้ย
Thank you.
หรือทันหรือมันช้า
ใช่ ก็ไม่ผมว่าก็ไม่ช้านะ
ตกเขานะระวังนะ บิน
เดี๋ยวตัวเดียวเอง
เอ้ย มาแล้วดิไก่ถ้าอย่างนั้นน่ะ นั่น พ่อหนุ่ม เอ เค
ผมจะนอนหลังต้นไม้
We are number one.
เย้กินไก่แล้วตัวที่สามแล้ว โอ้ยวันนี้ก็กินไก่บ่อยเกิน <coughs>